ผมสู้วันทีเด็ดเก้าเก้าครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
วันนี้เก็บตัว เกือบเกือบสองเดือนเลยครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเด็ดเก้าเก้าครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีลานุมูลเล็กยอดเหล็กเพชรยอดอีทีอย่างเงี้ยครับ
ก็เพื่อนเพื่อนๆตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับใหญ่ๆหลายตัวครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ยี่สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบหกครึ่งครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เราเข่าครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับซุปเปอร์เล็ก
ครับผม
เคยเจอกันไหม
ก็เคยเจอมาสองครั้งครับ
อืม
เราเป็นฝ่ายแพ้หมด
อันนี้ต่อย แพ้เขาทั้งสองครั้งเลย
ครับผม
ตอนนั้นต่อยกันตอนครั้งแรกนี่ต่อยเวทเท่าไหร่
น่าจะ ร้อยยี่สิบหกครับ
อืมแล้วไฟต์สอง
ไปสองร้อยสามห้า
อืมที่เจอกันสองครั้งนี่ห่างกันมากี่ปีแล้ว
ห่างกันประมาณห้าปีครับ
ห้าปีแล้วที่เจอกันมาเนาะอันนี้คือไฟต์ที่สาม
แล้วแล้วครั้งที่สองนี่ประมาณสองปีสามปีสองสามปีนะ
อ๋อ อืมแล้วนี่คือไฟต์ที่สามเลยโอ้โหแต่วันนี้กับวันนั้นคงจะไม่เหมือนกันแล้วแน่นอน
ครับ ครับผม
อืมเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็ ทั้ง ของพี่เขาก็ทั้งเข่าทั้งนอกอะครับ
อืมคือมีครบทุกอย่าง
ครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เราต้องตามสไตล์เราครับเปิดเกมชวนทะเลาะครับ
อืมก็ไป เอาชวนแบบชคือเดินหาชิดกันเลย
เพราะว่า ครับพี่เขาก็ไม่ได้ต่อยนานครับ
เออคือต่างคนต่างหยุดนานว่างั้นเถอะ
ครับผม
อืมแต่ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มร้อยครับวันนี้เต็มร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเอาคืนทั้งสองไฟต์นี่กะวันนี้ลบต้นเอาคืนเลยป่ะ
ครับผม ครับ
ต้องเอาคืนเลยนะ
ครับ
อืมและล่าสุดที่ก่อนที่เราหยุดยาวมาเนี่ยยันวันเนี้ยล่าสุดที่เราต่อยไว้เราต่อยไว้กับใครวันนั้น
ต่อยกับลุงกิจครับที่ภูเก็ตครับ
ลุงกิจวัน ที่ภูเก็ตวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสามหกครับ
ร้อยร้อยสามหกก็คือเวทนี้เลยแล้วผลวันนั้นเป็นไง
ครับผม ครับผม ก็ชนะครับ
อ๋อชนะเข้ามาแล้วก็หยุดเลยใช่ป่ะ
ครับ แล้วก็ มา ขึ้นทักษิณเล็กแล้วก็ไม่ได้ต่อยกัน
อ๋อคือมันขยับกันไปขยับมาเลยไม่ได้ต่อย
ครับผม ครับผม
ก็เลยมาวันนี้นะ
ครับ
แต่วันนี้พร้อมเต็มที่
เต็มที่ครับ
ก็พร้อมเจอกันได้เลย
ครับผม
คือวันนี้จะไม่มีภาคสามแน่ต้องแค่สองกันหนึ่ง
ครับผม ครับ
วันนี้ต้องเก็บแล้วนะ
ครับ
อ่าเราต่อยมวยมารู้ๆวันนี้กี่ไฟแล้วประมาณ
ก็
กี่ร้อยเอาเป็นร้อยเนาะ
ไม่ได้นับเลยครับก็ ครับก็ต้อง
อ่าเราคนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับสู้บอลทีเก้าเก้านะครับ วันนี้มีพิเศษด้วยครับก็พี่ชายจากข้างในเรือนจำครับ
อ้าว
เขียนจดหมายมาบอกว่า ให้ผมเอาแชมป์ไปเซอร์ไพรส์เขาครับพี่เขาเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับ
อืม อ่ะ
พี่บอยมารยาทดีครับ
เอาสนิทกันสบายเลยต้องเอาให้ได้นะต้องเอาฝาบอยให้ได้
ก็ ก็ ครับ ครับ
โอเคอ่ะขอบใจมากน้องชายครับผม
ครับผมครับ